Woody's Kitchen และ ก็ได้ชวนน้องคนสนิทสองคนเข้าครัวกับเรานะครับมาเป็นผู้เข้าแข่งขันทำอาหารขอต้อนรับเฟี้ยวฟ้าวและนิวหนวดครับ
สวัสดีครับ ในที่สุดในที่สุด
นี่เราได้มีโอกาสเชิญคุณมาออก WoodyShow แล้วในที่สุดปกติทำอาหารไหมครับ
ครับ
โอ้โห professional มากเรื่องแบบนี้คือเป็นคนทำอาหารได้หมดจริงๆอาหารไทยฝรั่งอิตาเลียนจีนทำได้หมดเลย
โอ้โหเธอพูดจาขนาดนี้เนี่ยคุณว่ายังไงคุณนิวหนวด
นิวทำตลอดครับพี่วูดดี้ครับอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้หมด
รู้สึกยังไงเกี่ยวกับคู่แข่งของคุณครับ
ชื่อเขาอะไรนะฮะเฟี้ยวฟ้าวใช่ไหมฮะ
เฟี้ยวฟ้าว
อาจจะเฟี้ยวฟ้าวที่อื่นไม่ใช่เฟี้ยวฟ้าวใน Woody Kitchen แห่งนี้นิวพูดเลย
โอ้โหนิ้วอย่า
บอกเลยว่าโจทย์ทำอาหารในวันนี้ไม่ได้มาจาก Woody นะครับแต่มาจากแชมป์ MasterChef Thailand ซีซั่นที่ 1 ขอต้อนรับแก้ว MasterChef ครับ
สวยมากสวยมาก
สวยเนาะสวยเนาะโอ้โหสวัสดีครับ
สวยขึ้นน่ะ
สวัสดีค่ะ
โจทย์ในวันนี้คือเมนูอะไรครับเชฟแก้ว
โจทย์ในวันนี้นะคะคือเมนู
อะไรอ่ะ
โอ้
คือ
โอ้
โอ้โห
เมนูกุ้งอบชีสค่ะแล้วก็กรีกโยเกิร์ต
นะครับ
spicy mayo
ทำไมถึงเลือกเมนูนี้ครับ
เพราะว่าเป็นเมนูที่ทานง่ายทำง่ายแล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียวแต่ว่าอร่อยค่ะ
อร่อยด้วย
นะครับโอเค
คือชีวิตหนูชอบกินกุ้งมากค่ะ
โอ้โหอันนี้ท่าอะไรฮะท่าอะไรฮะ
เอากุ้งไงกุ้งกุ้งกุ้ง
ท่ากินกุ้ง
ถ้ากินกุ้ง
กุ้ง
กรีกโยเกิร์ตคืออะไรก่อนเขาถาม เขาไม่อยากกินโยเกิร์ตฮะ
กรีกโยเกิร์ต spicy เป็นเอากรีกโยเกิร์ตไปผสมกับเหมือนเป็นซอสเผ็ดซอสพริกอะค่ะ
ครับ spicy ก็เผ็ดนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วก็ทานด้วยกันพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
กติกาในวันนี้คืออะไรครับ
กติกาในวันนี้นะคะก็คือทั้งสองท่านจะต้องทำเมนูนี้ให้เหมือนต้นฉบับทุกประการแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะแต่เราจะไม่ให้ทั้งสองคนชิมค่ะ แต่ต้องทำให้เหมือน ในเวลา 15 นาทีเท่านั้นค่ะ
15 นาทีเองเหรอ
15 นาที
ไหวไหมฮะ
โอ้ยนิวว่าไหวแน่นอน
ถ้าคุณพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
คุณพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือลงไปด้านข้างเพื่อจะหยิบวัตถุดิบมาปรุงอาหารของคุณและคุณจะมีเวลาแค่1 นาทีเท่านั้นเริ่ม ไปแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ้ว ไอ้
หยิบได้แค่ครั้งเดียวนะคะได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น
หยิบได้แค่ครั้งเดียวเหรอนิ้ว
ครับเชฟครับเชฟ
อย่าแย่งกันครับอย่าแย่งกันเผื่อแผลกับเพื่อนด้วยนะครับ
ได้เลยครับเชฟครับมันต้องแต่โอ๊ย
วันนี้เท่านั้นนะคะ
จะหลับไปทำไมเล่า
เหลือเวลาอีก30 วิ
พลิกมาพลิกงับ อุ้ยอุ้ยเราต้องเอา
คุณเหลือเวลาอีกแค่5 วินาที 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ
เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย ได้ครับ ใช่ไหมครับ
ไหวไหมฮะไหวไหมฮะ
ไหวค่ะ
จุดเด่นของเมนูนี้คืออะไรครับเชฟแก้วครับ
ค่ะก็คือจะเป็นกุ้งที่ทอดจนหอมนะคะแล้วก็ชีสเนี่ยเราใส่ชีสหลายอย่างทำให้มันยิ่งหอมแล้วก็แบบมีชีสยืดๆอย่างเงี้ยค่ะทานพร้อมกับตัวกรีกโยเกิร์ต
ครับ
spicy
ความฟินก็คือจะได้รสชาติเต็มๆของกุ้งแล้วก็มีความมันของชีสแล้วก็มีความเผ็ดด้วย
ค่ะ ชีส ค่ะใช่ของตัวซอสทุกอย่างก็คือจะกินเข้ากันมากๆเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
โอ๊ยโอ๊ย
คุณอิมเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นฮะ
โอ๊ยเข้านิ้ว
นิ้วอะไรฮะนิ้วอะไรฮะ
นิ้วหายเลยค่ะ
คุณผ่ากุ้งเป็นไหมครับคุณอิมครับ
อ๋อผ่าเซียนมากค่ะแต่ตอนนี้กำลังแบบว่าจะให้กินหัวมันเล่นด้วยค่ะเผื่อมันแบบเนี่ยโอ้โหมันไหลมาหัวโอ้โห
แล้วเคยผ่ากุ้งมาก่อนไหมคะ
ไม่เคยมีแต่กินอย่างเดียวค่ะ
โอ้
ฮะ
โอ้แต่
ตายละ
เกิดอะไรขึ้นครับนิวเกิดอะไรขึ้น
มีดบาดครับ
โอ้
นิวบอกเลยนะเมนูนี้นะฮะคือพี่แม็กแชมป์มาสเตอร์เชฟ3เนี่ยต้องสยบ First Master Chef 2ต้องกราบคุณแก้วมาสเตอร์เชฟ1ต้องยกนิ้วให้แต่ว่าจะเป็นยกนิ้วโป้งนิ้วก้อยหรือนิ้วกลางเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงครับ
กี่ตัวคะในโจทย์มีกี่ตัว
ในจานมี 3ตัวตะกี้ที่โชว์ค่ะ
3ตัวครับ
สามตัวนะคะทำกี่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าฝั่งนี้มี4ตัวนะครับ
ตัวแล้ว อ้าว
อ้าว
ฝั่งนี้มี 4ตัวครับ
คุณไม่คิดว่ามันจะไม่ตรงโจทย์เหรอคะ
คุณอิมมีกี่ตัวครับ
3ตัวค่ะตามโจทย์ค่ะ
โจทย์เขามี
คุณรู้ใช่ไหมครับว่าโจทย์มีแค่3ตัวเท่านั้นครับ
ตอนแรกไม่ได้สังเกตครับแต่ว่าถ้าเชฟจอกจะทำตามครับผมเชฟวู้ดดี้ครับ
เตือนแล้วนะ
เรียบร้อยค่ะ
อ่า
ง่ายๆนะฮะ เราก็จะเอากุ้งเนี่ยใส่เข้าไปตรงนี้
ค่ะ
ใส่เข้าไป
ปิดปั๊บ
แค่นี้เดี๋ยวมันทำงานของมันเองเลย
โอเคครับเอาละครับทำซอสต่อเลยครับทำซอส
แค่นั้น ระหว่างนี้ทำ
ค่ะทำซอส
ต่อเลยครับ
ซอส
ต่อเลยค่ะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะคะ
มา ตอนนี้ซอสไปถึงไหนแล้วครับคุณ
ค่ะ
นิว
จะบอกว่ามันง่ายมากเลยนะฮะใส่ส่วนผสมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะฮะ
บอกหน่อยสิครับว่าความพิเศษของซอสคุณคืออะไรครับ
สีสัน ความพิเศษคือยังไม่ได้ชิมครับคุณผู้ชมนิวพูดเลยนะพี่
แล้วคุณรู้ได้ไงว่ามันอร่อยครับ
อร่อยทิพย์ไงครับเพราะว่าเราชอบไปเมืองทิพย์นะน้องนะ
เดี๋ยวนี้ทุกอย่างทิปหมดเลยนะครับ
ทิพย์หมดเลยฮะ
Imagine เอาเองนะครับ
Imagine ครับ
ดูจากเทคนิคในการทำแล้วคุณวิเคราะห์หน่อยสิครับว่าระหว่างนิวกับเฟี้ยวที่ตอนนี้แต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงอันนี้
เป็นคู่แข่งที่แบบสมศักดิ์ศรีมากๆเลยค่ะ
เสียงติ้งดังแล้วครับเสียงติ้งมาแล้วครับ
อุ้ยเป็นยังไงบ้างคะ พี่คะอยากจะให้ไปดูโต๊ะสะอาดมากค่ะ
โอ้โหมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับว่าเมนูของคุณจะออกมาสวยงามขนาดไหนครับพร้อมนะฮะ
ค่ะ ตื่นเต้นมาก เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
สวยงาม
ว้าว
เป็น
ว้า
ว้าว
ว
เหมือนครัวซองเลย
โอ้ยดูสวยมากดูสวยมากครับ
เฮ้ย
ชีสยืดเลยนะครับคุณเฟี้ยว
อุ้ยอุ้ยโอ้โหยืดเลยอ่ะ
ดูน่ากินมากครับเอาละครับคุณเหลือเวลาแค่ประมาณ3นาทีนะครับตอนนี้ไปที่ฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าครับหมดเวลาหรือยังครับ
เท่านั้นนะคะ มาเสร็จแล้วยังคะ
ยังไม่ติ้งเลยฮะตอนนี้
อีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับ
กำลังจะติ้งแล้วค่ะเหลือ
ฝั่งนิวยัง
1นาที
เวลาอีก 1
ไม่ติ้งนะ
สุดท้าย
นาทีสุดท้าย
เหลือเวลาอีก1 นาทีครับเหลือเวลาอีก1 นาที
ยังไม่เอา
ได้ครับเชฟโอ้
ครับ เรียบร้อยครับ
ถือมาได้เลยค่ะต้องเร่งมือแล้วนะคะ
ครับเชฟ10 9 8 7 5
6
4 3 2 1หมดเวลา ยกมือครับ ยกมือครับ ถึงเวลาที่เราจะชิมอาหารนะครับเพื่อหาจานที่ดีที่สุดของวันนี้แล้วนะครับเริ่มจากคนที่ทำสำเร็จก่อนคนแรกคุณเฟี้ยวฟ้าวครับ
เชื่อว่าจานนี้ต้องอร่อยอย่างแน่นอนและที่สำคัญจานนี้มอบให้กับคุณรายการ Woody ค่ะ
เอาละครับมาครับ เชิญเชฟแก้วก่อนครับ
ช่วยชิมด้วยได้ไหมคะ
ปกติแล้วตามกติกาเขาไม่ให้ผู้เข้าแข่งขันชิมไปด้วยนะครับ
พอดีมันเหลือหนึ่งตัว
เดี๋ยวให้กลับไป
ขอที่เหลือได้ไหมคะ
เอาจริงป่ะเนี่ย
เอาจริงๆสิโอ้โหสีสวยขนาดนี้
เราให้เขาได้ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะในรายการปกติแล้วเขาไม่
ปกติในรายการไม่ได้แต่ว่าอันนี้ก็
ไม่ได้หรอมันเหลือหนึ่งตัว
รายการ Woody Kitchen เราให้คุณไปชิมของคุณเองเลยครับเฮ้ยเนื้อมันมีความแน่นเนาะใช่ไหมฮะมันมีความ
เนาะ
ใช่ค่ะเนื้อแน่น
แน่น ครับ
แล้วก็ชีสกำลังแบบ
คุณเฟี้ยวฟ้าวครับ
ครับ
เรากำลังตัดสินกุ้งของคุณอยู่นะครับคุณมากินอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ไม่ฟังคำตัดสินเลยเหรอคะ
นี่คุณมันมีความแน่นมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะอะไรฮะวิธีการทำเนี่ยยังไงฮะ
เพราะว่าจริงๆมันเหมือนมันสุกด้วยความระยะเวลาที่พอเหมาะอะค่ะและอุณหภูมิก็พอเหมาะด้วยมันก็เลยแน่นแล้วก็ยังสดอยู่
ครับ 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 คุณเฟี้ยวฟ้าวครับหมดแล้วเหรอครับ
โอ้ยอร่อย
รสชาติเป็นยังไงครับ
รสชาตินะคะก็คือตัวเนื้อกุ้งเนี่ยสุกกำลังดีอย่างที่พี่วูดดี้บอกเลยแล้วก็ชีสเยิ้มค่ะในส่วนของซอสก็ถือว่าทำได้ดีมากค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติชอบจัดจ้านอาจจะจัดจ้านได้มากกว่านี้อีกนิดนึง
ครับ
ค่ะ
วูดดี้ว่าเมนูนี้ของเฟี้ยวฟ้าว อร่อยครับ อร่อยใช้ได้ดีมากเลยครับ และจานต่อไปเป็นจานของนิวหนวดครับ
ช่วยไม่ได้นี่ครับของจริงอยู่ตรงนี้ครับผม
ยังไงครับกรรมการครับ
นี่แหละฮะ
ค่ะก็เท่าที่ดูจากภาพนะคะก็ถือว่าแต่งจานไม่เหมือนต้นฉบับเช่นกันนะคะแต่ว่าให้คะแนนความพยายามค่ะอันนี้คืออยากจะวงใช่ไหมคะ
ครับ
ความพยายามสวย
ส่วนตัวชีสเนี่ยก็คือชีสก็เยิ้มเหมือนกันมีการใส่พาร์เมซานแบบเป็น crispy ข้างบน
ครับ
ก็ดูกุ้งน่าจะสุกกำลังดี
เรามาชิมกันดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
เขาจะอยากกินแล้วกินอีก เดี๋ยวนิวดูแลเองครับพี่วูดดี้เป็นอะไรเนี่ย ไงเป็นไงเป็นไง เป็นไง อุ๊ย สำลักความสุข
อร่อยมาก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  ในฐานะที่แก้วเป็นคนตั้งโจทย์นะครับเชฟแก้วจะเป็นผู้ประกาศผลครับ
ค่ะก็ได้เห็นทั้งสองคนทำอาหารอย่างเต็มที่มากๆแล้วก็เห็นความตั้งใจที่ลงไปอยู่ในจานทั้งสองจานนี้ แต่ว่าผู้ชนะมีได้เพียงคนเดียวค่ะและ ผู้ที่ทำได้ดีที่สุดในวันนี้ ก็คือ คุณนิวหนวดค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เฉือนกันนิดเดียวค่ะ กุ้งเนี่ยอร่อยทั้งคู่เลย ชีสเยอะมากแต่ตัดกันที่รสชาติซอสเท่านั้นเองค่ะ
บอกแล้ว คุณน่ะอร่อยแบบนะค่ะอร่อยแบบผิดผิด
โอ้ยก็ เขาลิ้นจีนเขาชอบกินจืดๆอ่ะ
จากที่ได้ชิมเมนูกุ้งอบชีสนะครับ Woody confirm เลยนะครับว่าหม้อทอดไร้น้ำมันซิงเกอร์ใช้ง่ายครับ จะทำเมนูอะไรก็ดูน่าอร่อยไปซะทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทอดการอบการปิ้งการย่างก็ทำได้หมดนะครับ แถมยังมีขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 4.5 ลิตร ใส่ไก่ได้ทั้งตัวเลยนะครับ และยังสามารถกระจายความร้อนได้ดี ให้อุณหภูมิที่สม่ำเสมอนะครับ ของดีขนาดนี้ Woody ขอมอบหม้อทอดไร้น้ำมันซิงเกอร์ให้แก่ผู้ชนะของเราในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้เอาไปใช้ที่บ้านแล้ว
เดี๋ยวไปหาที่คอนโด
มาเลยมาได้เลย
เดี๋ยวไปหาที่คอนโด
ส่วนผู้แพ้อย่างคุณนะฮะเฟี้ยวฟ้าวก็ไม่ต้องเสียใจครับถือว่าชนะใจ Woody เหมือนกัน เพราะฉะนั้นรับหม้อทอดไร้น้ำมันซิงเกอร์กลับบ้านไปด้วย รักเลยไหมฮะ รักเลยไหมครับกอดกอดหน่อยฮะกอดหน่อยฮะรักมากเลยนะครับ เรามาถึงไฮไลท์ของรายการเราในวันนี้ เพราะ Woody ขอมอบหม้อทอดไร้น้ำมันซิงเกอร์ให้กับคุณผู้ชมเอากลับไปใช้ที่บ้านกันทั้งสตูดิโอ สุดยอดเลยนะครับ นอกจากนี้ Woody ยังมีหม้อทอดไร้น้ำมันจากพี่น้องชาวไทยที่กำลังชม WoodyShow อยู่ทั้งบ้านตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แจกกันง่ายๆครับถึง 20 รางวัล แค่รีบไปคอมเมนต์ที่ Facebook ของ Woody หลังจบรายการนะครับ ว่าได้หม้อทอดไร้น้ำมันซิงเกอร์ไปพี่น้องชาวไทยจะทำเมนูอะไร เพราะอะไรนะครับ 20 คอมเมนต์ที่ถูกใจ Woody และทีมงานมากที่สุด ก็รับหม้อทอดไร้น้ำมันจากซิงเกอร์ไปเลยครับ พี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ ใครสนใจหม้อทอดไร้น้ำมันของซิงเกอร์ ดูรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ใต้จอในขณะนี้ วันนี้สนุกมาก ๆ เลยนะครับ ทุกคนสนุกไหมครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณเชฟแก้วเฟี้ยวฟ้าวและนิวหนวดด้วยนะครับ ที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ และที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณซิงเกอร์ครับที่มอบหม้อทอดไร้น้ำมันให้พวกเราทุกคนเอากลับบ้านไปใช้ทำเมนูอร่อยอร่อยกันด้วยนะครับ ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์